สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ คนสร้างทางสวัสดีทุกท่านครับ ขณะนี้ขณะนี้ก็เวลาประมาณสัก หกโมง สามสิบห้าหกโมงเช้าสามสิบห้า วันนี้เช้าเช้าก็ หากาแฟกินก่อน แล้วก็อุ่นลูกชิ้นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย แต่เมื่อวานนี้ประมาณสัก ประมาณสัก เจ็ดโมงกว่าๆพอมาถึงก็ประมาณ คิวได้คิวที่เกือบเกือบยี่สิบ ที่ที่ได้ใส่ไปก็ประมาณสิบกว่าคัน วันนี้ก็ น่าจะอยู่ที่คิวหก ก็น่าจะได้ใส่ มาเป็นร้อยคอยเป็นคืนครับ อากาศก็เย็นๆไม่หนาว ก็พออยู่ได้ อากาศเย็นมาสองสามวันแล้ว ปิดไปปิดโม่ไปก็ประมาณสัก สองทุ่มครึ่งเพราะว่าเลิกโอพนักงานเลิกพนักงานโรงโม่เลิกเลิกโอก็สามทุ่ม ก็จะเวลาเก่านั่นแหละครับ แปดโมง ไม่ใช่เก้าโมง เก้าโมงขึ้นไปนู่นแหละ จึงจะได้ เปิดโม่กัน น่าจะช่วง เที่ยงได้ไหมเที่ยงเที่ยงจะได้ไหม ก็รอดูกันครับ เช้าเช้าก็บรรยากาศดีครับวิวสวย อาหารเช้าก็คงจะรอ ตรงติงรถตรงติง หรือรถพุ่มพวงนะครับ น่าจะอีก คงจะมาอีกไม่นานนี่แหละ กินกาแฟ กับ ขนมปังรอกันไปก่อน เดี๋ยวรอรถอาหารครับ มาแล้วมาแล้ว ตรงเตงพุ่มพวง ความหวัง ของคนขับรถ อาหารเช้า เดลิเวอรี่ อย่าไปดูกันครับ
เขาอยู่ในฮอด เที่ยงบ่
ขนมนะครับ
ที่นี่อีหยังเนี่ย
ทั้งขนม
อันนี้อีหยังเนี่ย
อันไหนพ่อถามได้
โอ้
นี่ไหม
มีทั้งของสด
อันนั้น
ของหวานของคาว
ใช่บักหัวปี หอยเชอรี่แกะ
โอ้มีเครื่อง
แล้วเฮ็ดถุงละสิบบาท
แก่พวกนี้เนาะ
แนวอ้วนด้วย
ข้าวเหนียวบอกด้วยครับข้าวเหนียวมีเท่านี้ด้วยครับเบิดแล้วแล้วเลย
ไอ้คนเหนียวเนี่ยตี
มีข้าวเม่าด้วย มีฮอทดอกแซนขนมปังฮอทดอก
เจ้าครับ
แล้วก็มี ซาลาเปา
เดี๋ยวเนี่ยหมอยังอยู่ยังอยู่
ต้นหอม
สองอยู่
แต่ผมห่อนึงสั่น
ซื้อยังไป
หนึ่งให้ซุปเจ้าอย่างเดียวเลย
อ่า ซอยจุซอยจุ
มันบ่มีเครื่องดิ
ยางมาใส่นี่
ห่อเดียวดอก
โอ้มีพิซซ่าด้วย
มันบ่ว่าอะไร ขอถุงยางมาหน่อย
ปันกันเอาห่อเดียวห่อเดียว
ขอน้ำมาครับ หมกปลาดุก ครับผมหมกไม้อันนั้นยี่สิบพ่อ
เขาเหนียวอีก
คุณไล่สดก็ได้
ห่อจากบาทละข้าวเหนียว
โอ้มี ข้าวมันไก่ด้วย
ตรงจริง
เบิดไปเขาเหนียวอ่ะ
นี่ข้าวเหนียว
ยังอยู่จากบาทแล้ววะ
มัมมีมัมด้วย
มัมจากบาทครับ
มัมห้าสิบ
ปลา ทูมันนี่เป็นตาแสบเนาะ
ห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก้อนหนอกจังจ่องเงินมาใจ
อันนี้หมกปลาดุกไอ้ถ้าพูดหมกหน่อไม้ป่ะ
เนี่ยเนี่ยนะอ้วนขนมนี่มันเนี่ย เนี่ย เนี่ยขนมปังโกนเนี่ยนะอ้วนเนี่ย
อันนี้ยังเนี่ย
เอาเลือกไปเลือกไปจ่ายเงินด้วย
เนี่ยแก้วก็มีแก้วปลาดุกแก้วปลานิ้น
อาหารอาหารข้าวเจ้ามีบ่เนี่ย
มีแต่ข้าวมันไก่ครับ
โอ้
ข้าวมันไก่
มีอาหารมากมายให้เลือก
เอาไปทู
มาอย่างนี้ก็อาหารสดนี่ก็ซื้อไม่ได้หรอก
นี่ยัง
เพราะว่ามันไม่มี
เอายากตัดครับ
ได้แล้วเด้อ
ที่ปรุง
ขาด
ว่าได้ซื้อเจ้าเด้อ ถึงเก้
เอาไม่ใช่นะ
สิบบาท
เนี่ยเมียคนซื้อมาให้เด้อ
โอ้
ก้อยหอยซื้อ
เอา คิดเดี๋ยวไปเอาตังค์เขา
พ่อ พ่อหา
เดี๋ยวของหวานก่อนครับ
แปดสิบบาท
ข้าวมีอยู่
เอาไปเอาตังค์ก่อนเถอะแปดสิบบาท
ข้าวได้หุงไว้
ไปนี่ไปเอาเงินกันเด้อ
ขนมเส้นไม่เสีย
ลาบแบบนี้ด้วยลูกพี่เนี่ย เอา หมูไหมครับ
เอานี่ผมเนี่ยเนี่ย
เอาในเจ้า
นี่ยังวะ
มันมันเป็นบุญนี่ทั้งรางเนี่ย
บุญกับเปียกปูนครับ
เอาเอาทั้งสองอย่างเลย
นี่แก้วอย่าง
มีดตัดเอาเลยครับอันนั้นแก้วปลานิ้นครับ
ของหวาน
ครับ
นุ่มนุ่มตัดนี่นะ
แปดครับแปดสิบบาทครับ
เอาเอาเอาดีดีกว่าวะ
อันนี้แก้วอย่าง
อันนั้นแก้วปลาดุกก็
แค่บาทครับเนี่ย
แก้วปลาดุก
ได้ละได้ละขนมของหวาน
บูดป่ะเนี่ย
ของหวานไม่ได้อันนั้นข้าวมันไก่บ่หมดครับนี่แหละประมาณยี่สิบบาท
นี่ไหม
ร้อยเดียวครับ
ของหวานเป็นน้ำมันมีไม่ได้แบบนั้น
บ่เฮ็ดเฉพาะมันกะทิมันบูดเร็วครับ
นี่ไหม
มันแก้ว
มีเครื่องมีเครื่องบ่
บ่มีเลย
เอา
เป็นใส่
ข้าวมันไก่อะ
ซอยจู
อาหารอาหารพระเจ้าไม่มีเลย
ปลากระป๋องนี่เลย
อันนั้นอันแก้วเห็ดที่กันครับ
มันมกยังนี่
หมกปลาดุกหมกหน่อไม้
มกยัง
อันนี้เอาพอแล้วหมกปลาดุกมาให้ไว้นี่ครับ
เอาอันนั้นไอ้นั่นแล้วเขาเพิ่นนั่นแล้ว
บาทเกินงบยัง
โอ้เนี่ย
กินมือเท่าไหร่สิว่าเกินงบ
อืม
หลวงพ่ออะไร
ซอยจูดิ
ไปดู
มันแต่ที่ช่วยจูเรามันนั่นเด้
สิบบาทวันนี้ก็แปดสิบบาทก็ได้นะ
โอ้นี่อย่างวัด
อยากอยู่เนี่ยแต่ว่าบ่มีเครื่อง
มัมเด้คุณน่ะมีคนมาด้วยล่ะ
บ่มีเครื่อง
สายน้อยและสายไง
เคียงยังเคียงสิบล้อเคียงหกล้อก็มีเลยยังนี่
บ่มีเครื่อง
สี่สี่แปด
มีก็บ่มีรถ
โอ้
อะไร
เอาได้ได้คนละถุง
เรื่องว่านี่มันจะบอกแปดศูนย์หรือว่ามันจะคนละแปด
อันนี้จะตุนเยอะหน่อย
พอดีบ่นับเนี่ย
เผื่อเที่ยงด้วย
ท่านไปซื้อเลย ย่างไปย่างอีกสี่
ข้าวต้มโจ๊กกับนี้นะครับ
หาแนวกินเล่นก่อนนะ
ข้าวต้มโจ๊กปลาท่องโกใส่นม
โอ้บนประตูด้วย
หมกปลาดุก
เขาเมาแท้บ่ได้
ปลาทูมันครับ
ปลาทูมัน
ปลาทูมันปลาทูเค็มตัวละสิบบาท
มกยังตะไคร้นี่
พ่อไปตองปิ้ง
อันนี้เขามาจ้ะ
น้ำหมากพ่อ
เขาหมาก
น้ำหมากกับเขาเดียว
ข้าวหมาก
โอ้ถ้าสิเอาย่านบ่มีเงินใช้ไว้
หมอเจ้าไป
ส่วนมากก็มีแต่อาหารสด
บ่อดตายบ่เอา
แม่น
สามสิบบาท
ของพ่อเท่าไหร่
สามสิบบาท
ตอนนี้ทอดสามสิบ
หัวผมเอาไปแล้วสามสิบบาท
อันนี้ป่นปลายังเนี่ย
นะครับอันนั้นเจียวปลานิ้นครับ
เอาจากถุงเนี่ย
ยกมาแล้วครับที่ผักพร้อมเลย
เดี๋ยวเอาน้ำพริกปลานิลก่อน
เจียวปลานิ้นสมองสมเนี่ยข้าวมันไก่
มันคือพันกันรุม
ผมบินมันผมบินมาเนี่ยครับ
ทำมาปดเลยนะชุดจักบาทอ่ะ
ขนมกินได้เลยครับชุดละยี่สิบบาทพ่อลอกผักพร้อม
เออชุดละยี่สิบบาท
อันอันนี้ปลาตัวบาทเนี่ย
ปลาสามสิบพ่อ
แกะออกมาถั่ว
ข้าวมันไก่เนี่ยกล่องละยี่สิบบาทนะครับเนี่ย
ได้มาละ
อันนั้นในพ่อจ่ายไป
ใจแล้วใจแล้วใจทุกครั้งที่หยิบ
ใครเอื้อน
พยานเจ้าลืม
อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
เอียงกัน
กล่องละยี่สิบพ่ออันนั้นซุปบะหอยซิลี่เส้นบะหอยปี
ซุปผักหอย
อันนี้อันละเท่าไหร่เนี่ย
อันไหนพ่อถุงละยี่สิบบาทพ่อเฮ็ดเป็นถุงมาเลย
ถุงเลยบ่
เป็นถุงเลยติ
ถุงละยี่สิบบาทนี่พ่อเมียดไว้นะครับ
เดลิเวอรี่
ครับ
ขนมเดียวกันกับบี้กองทำนั่นแหละ เดี๋ยวของบี้กองแสบไปเด้
เอา
แล้วก็ข้าวกล้องปลาแดกปลาร้าอันนี้ชุดผัด
เอาได้ครบหรือยังได้รถครบหรือยังจะไปแล้ว
นี่นี่นี่ภาพยนตร์ครัว
เจ้านี่แซ่บนะครับ
กระเทียมถุง
ยี่ห้าครับ กระเทียมยี่ห้า
โอ้กินกระเทียมกับเขาจี
ผมมาชั่วโมงแล้วพ่อ
ชื่อไปบ้านลำเลยนะ
เออ
สิบห้าหรือยี่สิบห้าก่อนนะ
ยี่ห้า
เอาเบอร์แล้วไหม
ซื้อเป็นกระเทียมมาเนี่ย
เจ้าเขาเพิ่ม
กลับบ้านน้ำเลยนะแค่ไปซื้ออีก
โทรเอาโทรศัพท์โทรผมอีกเครื่องนะเดี๋ยวเอาเบอร์
ก็คงจะได้กินแค่เช้าเราของผมเนี่ย
เอาอีกได้ซื้ออีก
เพราะว่ามันส่วนมากเป็นอาหารสด
จุดเก้าเก้า
มัน
เอาไปเนี่ย
โอ้ยเอาไปเฮ็ดจังได
กระทะอัน
มันผัดบ่ได้บ่มีเครื่องบ่มีเครื่องผัด มันก็สิได้แต่ลวกซื่อๆน่ะ
บ่มีอันนั้นเนาะ
แม่น มันทำไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์
เก้าเก้า
ต้องซื้อ
ก็ไม่เหมือนสายสั้นเนาะมันรถหินรถอะไรมันไม่เหมือน
การเลย
ไอ้รถสายยาวรถล่องอ่ะ
เมมไว้รถกระติ่ง
ที่จะเตรียมตัวเตรียมกระทะเตรียมเตามา เรามันสายสั้นส่วนมากมันก็ไม่ค่อยได้นอนกัน
ทอดปลาไข่ไปดูครับ
ซื้อกินมื้อสองมื้อนี่ก็พอได้อยู่
สามสิบบาทครับผม
ถ้าจะมาขายอย่างนี้ก็ส่วนมากจะเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็พวกอาหารสำเร็จนี่นะครับ
หมกปลาดุกหมกปลานิ้นไหม
ถ้าเป็นสายล่องสายไกลเขาจะมีเตาแก๊สมีเครื่องครัวมีอะไรทำกินกันสดๆ
หมูอ่ะแซ่บ
แต่ที่รถพุ่มพวงนี่ก็จะวิ่งตามหมู่บ้านครับ
ข้าวหมูอร่อย
วิ่งตามหมู่บ้านขายให้ตามบ้าน
น้ำ
เขาก็จะไปเอาไปทำกินกัน
น้ำเต้าสิบบาทครับผม
หรือถ้าจะเข้ามาในโรงโม่แบบนี้ก็ คนขับก็ไม่มีเครื่องครัวมีอะไรทำกินกัน
ผมมันไปเก็บเงินค่าลอตเตอรี่อยู่เมื่อเช้าเนี่ยข้าวดี
ก็ได้กับข้าวได้อะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็คงต้อง
เจ้าอยู่ดอกครับ
นั่นแหละครับถึงเวลาเปิดโม่มันแหละ อีกความหวังหนึ่ง
หลายอย่างนี่พ่อ
มันอยู่บ่เปียวลอตเตอรี่หรือแต่มันเก่า
วันที่ยี่สิบกุลา
ไปแล้วทีนี้เคลื่อนย้ายแล้วตลาดเคลื่อนย้าย อ้าวมาอีกแล้วต้องจอดอีกแล้ว ใจเย็นๆครับขายของ กินข้าวกินปลานอนรอโรงโม่ทำงาน
ห้าสิบครับผม มันเจ้านี่แซ่บพ่อผมเอามาจะละหาพันปีไหมเพราะว่าซุปมาจากกรุงเทพเพิ่นออกพลหาร้อยพลพันเพิ่นจากกรุงเทพเดี๋ยวจะพ่อพ่อ
จะเอามามิกดิ
เดี๋ยวจะพ่อ
ไปครับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆก็ก็รอความหวังครับ ก็คงจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ฝากกดติดตามคนสร้างทางด้วยครับ สวัสดีครับ